สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
ครับพยาพานคนโกสุริโยบานทาพี่น้อง มีแต่ตะโกไปหนาแต่ว่าตอนนี้หนาวหลายพี่น้อง
หนาวหลายแม่นบ่
เออ
เพิ่นว่าอันนี้2-3วันแม่นบ่อุตุนิยมวิทยาเพิ่นออก
อืม กรมอุตุ
กรมอุตุ
ถ้าอุตุเนี่ยมันค่อย
แม่นบ่แนวใด
แน่นนอนหลับอุตุ
นอนหลับอุตุแม่นบ่เพิ่นออกมาเตือนแล้วแม่นบ่อุณหภูมิจะลดลงถึงวันที่13แม่นบ่พญคำผาน
เออ
มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเด้
อืม
มารอเบิ่งมื้ออื่นสิเป็นจังไดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีเนาะสำหรับพระเอกดาวรุ่งหมอลำเพลินเงินล้าน
ครับ
น้องมานะเพชรบ้านแพงพี่น้อง
ครับ
ล่าสุดล่าสุดพญคำผาน มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วว่าซั่นเถาะ
โอ้โห
สำหรับสตอรี่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแฟนคลับเพิ่นได้ออกมาโพสต์ว่าจังซี่พี่น้องรู้สึกยินดีเพิ่นว่า
อืม
จากเด็กน้อยเดินทางตามหาฝัน จนได้ความฮักความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับเฮ็ดให้น้องมานะเพชรบ้านแพงพระเอกน้อยของหมอลำเพลินเงินล้านเฮ็ดตามฝันได้อย่างสมบูรณ์แบบ บ้านหลังแรกของมานะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับผม
วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่มานะเพชรบ้านแพง ณ บ้านสวนสวรรค์ ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร เวลา 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาพยคำผาน
ครับ
ชมรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดพี่น้อง
อืม
อีกหนึ่งศิลปินที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพเฮ็ดให้ได้ขึ้นแท่นพระเอกหมอลำเพลินเงินล้านวสัน
โอ้โห
แฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฮชแท็กอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแฮชแท็กมานะเพชรบ้านแพง
ครับโอ้
โอ้โหต้องบอกว่าแอดมินหน่อยกับพญคำผานขอแสดงความยินดีกับน้องมานะ จากใจจริงอีหลีพญคำผาน
ครับ
ตั้งแต่มือแรกที่ห้อยคลิปน้องแม่นบ่
อืม
ขึ้นบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันแรกพี่น้อง เจอกับ
ตั้งแต่บ่ทันได้ขึ้น
ตั้งแต่บ่ทันได้ขึ้น
ตั้งแต่พ่อโจกับพ่อนวลไปหับ
ไปหับกับน้องอุ๋งอิงแม่นบ่
กับน้องอุ้งอิงแมน
อ้าวเป็นจังไดหลังจากนั้นก็ติดตามน้องมาตลอดถึงแม้ว่าจะเจอกับหลากหลายเรื่องราว เจอกับหลากหลายอุปสรรคถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถือว่าเป็นบททดสอบให้คำผาน
อืม
แต่วันนี้มานะเพชรบ้านแพงได้พิสูจน์ให้ FC แฟนคลับ ได้เบิ่งแล้วว่าน้องกับบ่ธรรมดาคือกัน
แม่น
แม่นบ่มีบ้านเป็นของตัวเอง มีรถเป็นของตัวเอง
อืม
ในวัยเพียงแค่ตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ 18บ่พยพาน
18เท่ากับน้องอุ๋งอิงแล้วก็
18 เข้าวงค่ะ
มาเข้าวงการมาอยู่กับสาวน้อยเพียนเพ่งกะไล่ๆกันน้องอุ๋งอิงมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
มาก่อนกับบ่โดน
ก่อนแป๊บหนึ่ง
แมน แต่ว่าถึงแม้ว่าสิบ่สิว่าจังไดล่ะ
ค่ะ
ไม่ได้กับดังเปี้ยงป้าง แต่ว่าน้องก็ดังเสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะ
แมนพี่น้อง แล้วอยากให้น้องๆที่ว่ากันว่า มองหาไอดอลมองหาแรงบันดาลใจ
ค่ะ
มองหาแบบอย่างพี่น้อง นอกจากน้องหญิงแล้วน้องมานาเพชรบันแพงผมกล่าวเว้าได้เต็มปากเลยว่า เด็กคนนี้ มีดี มีดีทุกอย่าง
ค่ะ
การแสดง การร้อง การรำ พี่น้องเห็นประจักษ์แก่สายตา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้องยืนหยัด และก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่แอดมินน้อยเว้าไป บ่ว่าสิเป็นบ้าน รถ ความเป็นอยู่ของครอบครัวที่ดีขึ้นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็คือความดี ความกตัญญู ความสู้ ความอดทน แล้วก็
ค่ะ
เก็บออม เป็นหยัง เอฟซี แฟนคลับ พ่อๆ แม่ๆ คือจั่งฮักน้อง เพราะว่าน้องบ่มีหม่องติ ดี กตัญญู แล้วก็เป็นเด็กที่
มีความเสมอต้นเสมอปลายสำหรับน้องมานะเพชรบ้านแพงเนาะ
ใสซื่อ
พี่น้องเนาะ เคยเว้าแบบใดกับน้องกะ ตอนนี้กะยังรู้สึกเหมือนเดิม ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่น่าสนับสนุนสำหรับ FC แฟนคลับ แม่น ผู้ใดที่ซัพพอร์ตและกะสนับสนุนน้อง ถือว่าบ่ผิดหวัง ติดตามคนไม่ผิดหวัง แอดมินน้อยกล้าเว้าเลย พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
แล้วล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องมานะเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวเมื่อบ่กี่ชั่วโมงนี้เองบางครั้งชีวิตก็คงไม่ต้องการอะไรมากไปกว่า
ครับ
มีบ้านให้อยู่ มีข้าวให้กิน มีงานให้ทำ คนในบ้านไม่อดอยาก เพียงเท่านี้ก็สุขแล้ว
โอ้
อันนี้คือขนาดโพสต์ยังบ่งบอกถึงความที่ว่าคิดถึงคนอื่น คิดถึงครอบครัว จังซี่แหม
น้อง ถ้าผู้ใดติดตามน้องมาเนาะ น้องสู้อีหลี
ค่ะ
ก็เลยได้ชื่อว่ามานะ มานะนี่คือบอสโจ หรือว่าพ่อโจตั้งให้พี่น้อง มานะเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ แล้วบ้านหลังนี้น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
บ้านของน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟซี แฟนคลับ พ่อๆ แม่ๆ ก็ตั้งให้ว่าบ้านหยังก่อน
บ้านโฮมฮักบ่
บ้านโฮมฮัก
บ้านโฮมฮัก
สำหรับน้องมานะ ผมตั้งให้เอง ตั้ง แล้วทุกคนได้สิตั้งจังได๋ แต่ว่าสำหรับผม ผมขอตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่า บ้านมานะ
บ้านมานะ
แม่น ตรงๆ พี่น้อง
เกิดจากความมุมานะ ความอดทน ความตั้งใจ ความสู้ความซนของน้องอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
เด็กหนุ่มตัวน้อยๆ บางๆ พี่น้อง ไผสิเชื่อ ถอนมัน
ค่ะ
รับจ้างถอนมัน ตั้งแต่อายุแค่ 10 กว่าปี ล้างถ้วยล้างชาม เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นได้ทุกอย่าง ขอให้มีคนจ้าง ค่าแรง พี่น้อง โอ้โห บอกซื่อซะ ถอนมัน มันเมื่อยขนาดใด วันละ 300 200 กว่าน้องเฮ็ดมาแล้ว นี่ล่ะ แต่ว่าน้องน่ารักอีหลี พี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยได้เว้ากับน้องเด้อ สิฮู้เลยว่า โอ้ เด็กน้อยอีหยังคือฮู้จักความแท้ เนาะ เอา แต่ว่าสำหรับพ่อเด้อ มานะเอ้ย กับอันแม่น้อยนี่ล่ะ บ่ได้ไปเด้อ บอกไว้ก่อนเลย
สกลนครแม่นบ่
แม่น เพราะว่าหนึ่งล่ะ ไกลกะไกลแน่อยู่ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ก็ใกล้งานแล้ว
ค่ะ
ทางวัดพระธาตุพุทธวงศ์พี่น้อง ก็สิจัดงานคือกัน น้องพี่น้อง แต่ว่าก็สิบ่จัดใหญ่คือจั่งปีที่ผ่านมา เอาแบบซอฟต์ๆ แต่ว่าก็เรียนเชิญเอฟซีแฟนคลับ มิตรสหายญาติธรรม ผู้ใดต้องการสิมาร่วมเนาะพี่น้องเนาะ งานบุญงานกุศล ฉลองพระธาตุพุทธวงศ์ปีที่ 3 พี่น้อง ก็มาได้พี่น้อง ช่วงเช้าก็สิเป็นพิธีทางศาสนา
ค่ะ
กลางคืนพี่น้องมีหมอลำให้เบิ่ง
จังซั่นเนาะ พ่อใหญ่คำผาน เดี๋ยวเฮาจั่งออกมาอัดคลิปเกี่ยวกับงานบุญของเฮาอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็คือสำหรับน้องมานะเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เรียนเชิญเอฟซีพ่อเอฟซีแม่ ผู้ใดอยากไปร่วมขึ้นบ้านใหม่กับน้องว่าซั่นเถาะ ขึ้นบ้านใหม่มานะเพชรบ้านแพง ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ เพิ่นว่ามาร่วมยินดีสนุกด้วยกันครับ มานะเพชรบ้านแพง หรือว่าในวงเล็บมนูน ดลวิจิตรนี่ล่ะ มีความยินดีขอเรียนเชิญท่านเพื่อเป็นเกียรติเนื่องในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่
บ้านเลขที่ พี่น้อง บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ 181 หมู่ 7 บ้านสวนสวรรค์ ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร เวลา 9 นาฬิกาก็คือเป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่ 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพล
ครับ
19 นาฬิกา เชิญร่วมรับประทานอาหาร แล้วก็เวลา 21 นาฬิกา รถแห่สาวน้อยหน่วย 2 ชมฟรี พ่อใหญ่คำผาน
สุดยอด สุดยอด
เชื่อว่าเอฟซีพ่อเอฟซีแม่ของน้องมานะเพชรบ้านแพงสิเดินทางไปให้กำลังใจน้องหลายอยู่ว่าซั่นเถาะ ครับ พ่อใหญ่คำผาน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เอฟซีแฟนคลับเหนียวแน่น เพราะความน่ารักความเสมอต้นเสมอปลายของน้องอีหลี ความใสซื่อ ความกตัญญูนี่ล่ะพี่น้อง
ยังไม่ถึง 2 ปี
ค่ะ
พี่น้องเบิ่งบ้านน้อง
ค่ะ
แต่พ่อใหญ่ผานอยู่มาปานนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดบ้านหลังใหญ่ปานนี้พี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ก็คือต่ำๆ นี่ก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะ เหยียบ 2 ล้าน เสียว่าอีหยังข้างใน บิวอิน ค่ะ อีหยังแล้ว เลยแน่นอน มาอยู่สาวน้อยยังไม่ถึง 2 ปี
ค่ะ
มีเงิน เรียกได้ว่า ตัวเลขเจ็ดหลักซะไป เนาะ บ้าน รถเอย หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง
ค่ะ
ถือว่านี่คือกำลังหลักของครอบครัว ปู่ย่าคือสิสำบายละเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ ดีใจนำปู่นำย่า
เชื่อว่าผู้บริหารบอสโจกับแม่นุชเนาะก็สิดีใจแล้วก็ปลื้มใจนำ
โอ้ ปลื้ม ปลื้ม
ถือว่าเป็นองค์กรที่สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับอีกหลายๆ ครอบครัวพี่น้อง
ครับ
อ่ะ จังซั่นเนาะ พ่อใหญ่คำผานเนาะ สุดท้ายท้ายสุดก็ยินดีกับน้องมานะเพชรบ้านแพง ขอให้เป็นบ้านที่ว่าเงินทองไหลเข้าบ่ขาดว่าซั่นเถาะ พ่อใหญ่ผาน
แฮ่งอยู่แฮ่งซุ่มแฮ่งเย็นเนาะ
ค่ะ
แล้วบอกเอฟซีแฟนคลับก่อนสิจากลา ลาจากพี่น้องไป วันนี้วันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2568 เอามันไปแต่จังหน่อยนี่โลด
181 แม่นบ่
181
ค่ะ
หมู่ 7 พี่น้อง งามทุกโต
ค่ะ
<laughs> อ่ะ นั่นล่ะพี่น้อง ก็ขอให้เอฟซีแฟนคลับโชคหมาน ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน พ่อใหญ่ผานฟันธงงวดนี้ 5 มา 5 มาแน่นอน <laughs> อ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ